ใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะกะคเนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันให้ทานนั่งให้ถูกส่วนแล้วมันจะไม่ค่อยจะเมื่อยขยับให้ดีทีเดียวของไครของมันปรับให้ดีแล้วก็เริ่มต้นอย่างง,ง่ายๆหลับ ตาเบาเบาพอสบายสบายพอสบายสบายก็ให้สังเกตดูเราใช้เวลาสักหนึ่งนาทีนะสังเกตทั้งท่านั่งทั้งการหลับตาการวางมือของเรานะที่ซอนกัน มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเรามันมันเกร็งมันตึงบ้างไหมเนี่ยให้สังเกตสักนาทีเนี่ยเพราะทุกส่วนร่างกายต้องผ่อนคลายจึงจะถูกหลักวิชาต้ตองผ่อนคลาย ใจก็ต้องสบายเบิกบานบคาว่าสบายในที่นี้อาจจะยังไม่ถึงกับมีความสุขที่เกิดจากสมาธิแต่รู้สึกว่มันผ่อนคลายไม่สุขแต่ก็ไม่ทุกข์มีสังเกตสำหรับผู้ที่ ทำมาทั้งนานก็นดีเนี่ยมันยังไม่ได้ผลสักทีแล้วเพิ่งจะมาใหม่ก็จะได้ฝึกกันไปพร้อ,อมๆกันมาปรับลงแก้ไขวิธีการตรงเนี้ยเรายอมที่จะเริ่มต้นใหม่ในทุกๆครั้งเพราะว่าถ้าทำถูกวิธีแล้วมันง่ายสมาธิไม่ใช่ยากเกินไปนะมัน อยู่ในระดับที่ทุกคนสามารถทำได้ยกเว้นคนมีความผิดปกติทางด้านจิตใจนั่นแหละคนป่วยไม่มีแขนไม่มีขานอนป่วยอยู่ยังทำได้แต่เรามีทุกอย่างพร้อมแต่เราทำไม่ได้แปลว่า เราคงยังทำไม่ถูกวิธีการไม่ถูกหลักวิชาเราต้องย้อนกลับมาก็เริ่มต้นใหม่ตรงนี้อย่างง่ายๆยอมกลับมาสู่จุดเริ่มต้นเหมือนเรามาเริ่มต้นการฝึกใจให้หยุดนิ่งเพื่อใจเป็นสมาธิใหม่ๆและยอมตรงนี้ วพราะานทุกส่วนต้องผ่อนคลายตอนนี้เราได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการนั่นละไม่ว่าจะเป็นความสุขที่แท้จริงแสงสว่างภายในดวงธรรมกายในกายรวมถึงพระธรรมกายหรือพระธนตรยัยมีอยู่ในตัวของเราหมด หนทางที่จะไปสู่อายตนานิพานเพื่อการหลุดพ้นจากกิเลสสวะดับทุกข์ได้นั้นก็อยู่ในกลางตัวเรานี่เราได้เรียนรู้กันมายาวนานกันแล้วแต่ทำไมเราจึงยังทำไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร ตรงนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาศึกษาดูว่าเราได้ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจเนี่ยรบทุวนไว้หรือว่าสักแต่ว่านั่งๆไม่อย่างนั้นเองมื่หลวงพ่อบอกว่าให้ผ่อนคลายให้หลับตาเบาๆแต่เราหลับตาปีเลยปิดสนิทไปบีบเปลือกตา กดลูกนิตาลงไปเพื่อจะมองดูในท้องแล้วจะเค้นภาพขึ้นมาเพื่อจะให้มันชัดเมื่อเราลืมตามองดูภาพภายนอกพอเราอยากจะให้ชัดเราก็ต้องหยีหยีตาเราติดนิสัยตรงเนี้ยเราคงเข้าใจว่าเอาวิธีการอย่างเนี้ยมาใช้ในการหาพรตัตตนาตรัยในตัว คงจะได้เหมือนกันมั้งเพราะเราคิดเอาเองอย่างนี้แหละจ้าเราจึงเลื่อนการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวนะไปเป็นเดือนเป็นปีเป็นหลายหลาปีเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องมาปรับวิธีการให้ถูกต้องนะล,ลูกนะมาปรับกันใหม่วันเวลามันผ่านไปนะ อายุลราเพิ่มขึ้นแต่ความสดชื่นองร่างกายเรามันลดลงความแข็งแรงของร่างกายมันก็ลดลงเรามีเวลาเหลือกันอีกไม่มากแล้วมาปรับวิธีการกันจะเริ่มต้นแบบนักเรียนอนุบาลน,นี่แหละเรายอมตนเป็นนักเรียนอนุบาลที่แท้จริงเหมือนนักเรียนอนุบาลที่อยู่ทางโลก ครูบาอาจารย์แนะนำให้ทำอะไรเราก็ทำกันไปอย่างนั้นด้วยใจที่อินโนเซนต์นี่ก็เช่นเดียวกันเรามายอมตรงนี้กันสักนิดหนึ่งมาปรับการนั่งปรับการวางมือปรับการวางเปลือกตาปรับการวางใจ ใจที่เหมาะสมที่จะเข้าถึงธรรมนั้นะจะต้องไม่ผูกพันกับสิ่งใ,ใดๆทั้งสิ้นในคนสัตว์สิ่งของนันต้องไม่ผูกพันปีเราได้ยินได้ฟังว่าอย่าไปยึดมั่นถือมั่งเราฟังกันยนชินแต่เราก็ยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงที่ท่านสอนไม่ให้ไปยึดมั่นถือมั่นให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ราไปผูกพันไปนึกถึงในสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเสื่อมสลายเป็นอย่างนี้ทุกสิ่งเนี่ยแม้แต่โลกใบนี้ไปผูกพันไปยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่มีประโยชน์และเราก็ยึดมั่นถือมั่นมายาวนานตั้งแต่เราเกิดมาจนกระทั่งบัดน,นี้เนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์มีความสุขที่แท้จริงดังนั้นท่านถึงได้สอนให้ปลดให้ปล่อยให้วางในคนในสัตว์สิ่งของโลกใบนี้ยังถึงการจะต้องเสื่อมสลายได้กับวินาแ่ยเราก็ได้ยินได้ฟังกันมาเยอะแม้ร่างกายของเรานี้ก็ จะต้องไปสู่จุดสลายสักวันหนึ่งเพราะนั้นท่านถึงสอนให้ปลดให้ปล่อยให้วางวางแม้กระทั่งความคิดว่าเราจะต้องเอาให้ได้อย่างจริงจังและคาดหวังว่าวันนี้เราจะนั่งดีดีกว่าเมื่อวานดีกว่าทุกๆวันความคิดชนิดนี้แม้เป็นกุศลธรรมก็ไม่ควรคิดอีกเหมือนกัน ก็แปลว่าเราก็ไมไต้องไปคิดเรื่องอะไรไ,ไม่ว่าจะบกวกหรือลบให้หยุดตรงกลางๆงแต่แม้เราหยุดตรงกลางๆเนี่ยแต่ความคิดมันก็ผ่านมาในใจตลอดเวลาเราก็ต้องใช้สองคำคือช่างมันเราต้องยอมรับว่าในชีวิตประจำวันทุกๆวันที่ผ่านมา เราเก็บประสบการณ์เหล่านั้นมาเป็นภาพมันก็สั่งสมอยู่ในใจถึงครลาที่มันจะคลี่คลายมันก็จะฉาย,ายมเราเห็นเป็นภาพถ้าหากว่าเราไปผูกพันกับมันมันก็ฟุ้งซ่านถ้าไปต่อต้านไม่ให้มันคิดมันก็อึดอัดก็จะหลนทุลายเพราะฉะนั้นให้ทําตัวเหมือนท่อนะ้ำ ทอดน้ำคืออยู่เฉยเฉยปล่อยให้น้ำมันผ่านไปทอดทานในห้องใจกับเองอนเราก็ปล่อยให้ความคิดเหล่านั้นมันผ่านไปโดยเราไม่ทงไปคิดต่อเฉยเฉยทำเฉยเฉยกับมันนิ่งๆเราได้รับคำแนะนำว่าให้นึกถึงบริกรรมนิมิตเพชรสักเม็ดหรือองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งลราก็นึกไป รวกับระครองใจไดสัมมาระหังก็ทำไปถึงจุดจุดหนึ่งเราไม่อยากจะภาวนาก็าไม่ต้องภาวนาไม่อยากจะนึกถึงภาพอะไรก็ไม่ต้องไปนึกหรือนึกแล้วมันชาได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนดพิเภกเจ้าก็ต้องทำอย่างง่ายๆอย่างนี้แหละแต่เรามักจะฟังผ่านๆกันไปพอฟังผ่านเขา้า ชีวิตเราก็ทุกทรมานเหมือนนั่งฟรีกันไปทุกครั้งเมื่อฟรีนั่งฟรีได้แต่ขันติบรารมีเพราะฉะนั้นมันหมดเวลาที่เราจะต้องสูญเสียไปกับอย่างนั้นแล้วเรามาปรับวิธีการใหม่เนี่ยซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรใหม่บอกไปทุกครั้งที่เจอกันน,นั่งให้นิ่งๆน่นมๆสบายๆ จะไ,ไปควานหาอะไรในที่มืดใจนิ่งนิ่งเฉยเฉยให้ใจเนะี่ยอยู่กับตัวมันแปลกถ้าใจเนี่ยม่อยู่ภายในตัวของเรากายมันจะเบามันจะโล่งมันจะโปร่งมันจะเบาสบายถ้าถ้าใจไปนึกถึงสิ่งข้างนอกไปจะนึกถึงนกที่บินไปในอากาศ ตัวมันก็ไม่เบาเหมือนนกจะนึกเหมือนสำลีปุยนุ่นที่โดนแรงลมพัดแล้วมันล่องลอยไปบนท้องฟ้าในอากาศกายมันก็ไม่เบาจะนึกถึงเมฆที่เลื่อนลอยไปบนท้องฟ้ามันก็ยังไม่เบาอยู่ดีนี่มันแปลกนะลูกนะไปนึกเรื่องข้างนอกเนี่ย ยากที่จะทำให้กายเบาเลยก็ใจเบามันยากมากาเรื่องบินบินได้บนท้องฟ้าไปนึกยังไงกับมันก็ไม่เบาวิธีที่จะให้ใจเบาเบามันต้องเอาใจเราเนะีกลับมาอยู่กับตัวให้ไปอยู่ในตัวของเราเนะี่ยตั้งแต่ปากจนยมูก หัวตากลางกักติษะพิดานปากช่องปากอาหารสำลักกลางท้องระดับสะดือหรือเนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือน,ะนี่ที่สุดคืออยู่ในกลางทองน,ะนิ่งๆและอยู่ระดับนั้นไปเรื่อยๆแล้วมันจะถูกส่วนของมันไปเอง เวลาถูกสวดนี่มันก็จะมีปรากฏการกับดีร่างกายคือตัวมันจะโลง่งโปร่งเบาสบายแม้ยังไม่เห็นอะไรก็เป็นรางวัลสำหรับการนั่งในแต่ละครั้งแล้วเราก็จะมีความรู้สึกพึงพอใจว่าเออแม้ยังไม่เห็นอะไรก็รู้สึกเออนั่งแล้วดีเนี่ยมีรางวัล โล่งโปร่งเบาสบายแต่เดิมในะความรู้สึกของเราต้องฝืนต้องพยายามที่จะนั่งสมาธิเพราะตั้งใยจยไว้แล้วบ้างรับปากกับพระอาจารย์ไว้บ้างอะไรต่างๆแล้วนั้นแต่พอเราทําถูกวิธีการเราได้ผลคือโล่งตัวโล่งโปร่งเบาสบายความสมัคร จหรืออยากจะนั่งมันจะเกิดขึ้นมาเองมันจะมีความพึงพอใจว่าโอ้ดีจังแล้วไม่คำนึงถึงเรื่องการเห็นแล้วลหละพอถึงตรงนั้นเราอยากจะนั่งนุ่มๆเบาๆไปนานๆอยากจะนั่งนุ่มเบาๆไปนานๆก็ให้เราพึงพอใจในระดับนี้ไปก่อนแม้ไม่มีภาพอะไรให้เราเห็น แม้ไม่มีปรากฏการ์อะไรใหม่ๆให้เราดูแม้ได้ยินเพื่อนนักเรียนเขามีผลการปฏิบัติกาวนานกว่านี้เราก็ยังรักษาความสงบของใจได้ไม่เล่าร้อนนยังสงบได้อย่างนี้จึงจะถูกหลักวิชา แล้วก็ฝึกให้ทำนานให้ไปสู่จุดนี้บ่อยๆนิ่งนน้มนานนิ่งนน้มนานขึ้นจนกระทั่งมันนิ่งแน่นแน่นในที่นี้ไม่ได้แปลว,ว่าอึดอัดแปลว,ว่ามันนิ่งติดแน่นในตัวในกลางกายมากเข้าและกายจะรู้สึกขยาย มันไม่เป็นของหยาบแล้วมันเหมือนเป็นของละเอียดคล้ายๆเปลี่ยนจากของแข็งมาเป็นแกสแ๊สละเป็นของเหลวเป็นแก๊สไปแล้วเนะเปลี่ยนสภาวะดวยการนำใจมาหยุดนิ่งๆอย่างนี้จากหยาบก็ไปสู่ความละเอียดไปเรื่อยๆเหมือนวัตถุจากของแข็งมาเป็นของเหลว จะของเหลรว่าเป็นไอเป็นแก๊สอย่างเง้นแล้วเราก็ฝึกไปเรื่อยๆน่ัง่งนอนยืนเดินฝึกกันไปฝึกกันไปเรื่อยๆมันก็มาถึงตรงนี้ได้เร็วขึ้นลราคันานาขึ้นจนกระทั่งถึงระดับที่เราเริ่มสัมผัสกระแสแห่งความสุขภายในเนี่ยที่แตกต่างจาก ความเข้าใจว่าเป็นความสุขในภายนอกเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนทีเดียวกระแสงความสุขนี้ก็จะยิ่งช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เราอยากนั่งไปอย่างนี้นานๆได้ไม่อิ่มไม่เบื่อเลยนะเมื่อความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นคือไม่อิ่มไม่เบื่อต่อการนั่งมันเป็นสัญญาณแล้วแหละ พราไม่ใช่เราจะเข้าถึงแสงสว่างภายในจิตจะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นความสว่างจะเกิดขึ้นเป็นแสงสว่างภายในที่นุ่มเนียนตาทีเดียวละมุนใจและจะทำให้เราเห็นภาพภายในขึ้นป๊อ,ปปอปแบๆอบแวบๆเกิดแบบแบบขึ้น เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวหายอย่างนั้นแหละซึ่งเราก็าต้องอย่าไปคิดอะไรมากมาให้เห็นแล้วก็ดูไปหายก็ช่างมันต้องทำความเข้าใจและจำทุกต้อยคำนะลูกนะมันจะได้ไม่ช้านะ่ะมีมาให้เห็นตอนแสงสว่างเกิดขึ้นแวบหนึ่ง ลเลาว็ยเฉยเฉยแวบมาแล้วก็แวบไปก็ยเฉยเฉยจะมาข้างหน้าข้างๆ้าข้างหลังข้างไหนก็ช่างเถิดเรานิ่งจะตรงกลางท้องเราที่เดียวไม่ต้องไปชำเลืองดูหรือห่วงแหนภาพนั้นยิ่งห่วงแหนก็ยิ่งหนีหายไปเลย ใจเราจะต้องอยู่ที่เดียวที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดในกลางท้องนเฉยๆมันก็แวบไปแวบมาแวบมาให้เห็นได้นานขึ้นนานขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อเรามีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลางเพิ่มขึ้นไม่แชาเราก็ จะควบคุมมันได้เหมือนเราเป็นสารถีชันดีที่ควบคุมการขับรถใจเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแปลงหน้าข้างหลังหรือหยุดนิ่งได้จะควบคุมเหมือนควบคุมมา้าพยศเหมือนสัตว์เลี้ยงได้แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆใจติดนิ่งเดี๋ยวก็มีประสบการณ์ภายในใหม่ๆมาให้เราดู เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะยากตอนช่วงแรกแรกดังนั้นเรายอมตนของเราเป็นนักเรียนอน,นุบาลทุกทุกวันให้เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะค่อยๆละเอียดลุ่มึกขึ้ยไปตามลำดับจะรู้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริงคือสิ่งที่มีจริงอยู่แล้วเราก็จะได้เข้าถึงจะได้เข้าถึง ภายในนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับปรุงตัวนะเพราะฉะนั้นในตอนช่วงนี้เนะี่ยเราทดลองบทเรียนที่หลวงพ่อได้ทบทวนที่บอกกันไปทุกๆวันอาทิตย์เรามาทบทวนและลองทำดูทำดูอย่างสบายๆด้วยใจที่เบิกบาน ใจใสๆอย่างนี้จะได้เป็นทางมาแห่งความบริสุทธิ์ของเราความสุขแล้วก็ธรรมจักขุระญาณทัศนะที่จะเกิดขึ้นครานี้เราก็นึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมานะ แล้พบทับชาติไปทวนมาจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยมารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหลักอธิฐานจิตให้บุญนี้เนี่ยจัดสิ่งที่เป็นมลทินของใจให้หมดสิ้นไปและให้เป็นผังสำเร็จติดเป็นภพเบ,บื้องหน้า ให้เราสมบูรณ์ในรูปสมบัติทรัพสมบัติคุณสมบัติลาดยศสรรเสริญสุขมรรคผลทิพานวิชาธรรมกายเกิดมาก็ระลึกชาติได้เห็นน้ำมกักกันตั้งแต่ยังเหยาวัยสร้างวารมีเลื่อยไปจนหมดอายุขไขไปทุกภพบทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้เราได้เกิดในโลกเงาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายและครอบครัวธรรมกายที่เป็นสม,มาธิทิมีสิ่งแวดล้อมจะเกิอหนุนต่อการสร้างบารมีของเราจะมีพวกพ้องบริวารหมู่ญาติใครเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์คนภายคนผ่านไกลห่างไกลให้เรามีสมบัติใหญ่ไหลมาเทมาเอาไว้สำหรับสร้างบารมี มีแล้วก็มาให้ตราณีให้มีปฏิกาหกผู้เป็นเนื้อนาบุญมาลองรับบุญมารับทานที่เราได้ตั้งใจทำไว้ด้วยดีให้เราได้เป็นหมหาเศรษฐีผู้ใจบุญการจนพุทธศาสนาวิชาธรรมกาอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ให้บุญนี้ถึงแก่หม่ญ,ญาติ บัพบรพระบุษบุปกาดีอย่าสนิทมิสหายและสมบัติชนที่ละโลกไปแล้วจะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตามในบุญนี้ไปถึงขา่านเหล่านั้นที่มีทุกขมากก็ให้ทุกข์น้อยที่มีทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์ที่มีสุขน้อยก็ให้สุขมากมีสุขมากแล้วก็มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อย แล้วก็คู่กรรมคู่เวราที่เราเคยไปเบียดเบียนกขาเอาไว้ในยามที่อกุศลก็สิงจิตให้กระทำความผิดด้วยกายด้วยวาจารด้วยใจแล้วก็มีวิบากกรรมติดมามีเวรมีกรรมติดกันมาเนี่ยก็ให้บุญนี้อุทิศไปให้กับท่านเหล่านั้นจะได้มีมีเวรต่อกัน อิบากกรรมก็หนักเป็นเบาเบาเป็นหายไอ้ท่านเหล่านั้นที่มีทุกข์มากก็ให้ทุกข์น้อยที่มีทุกข์น้อยก็ให้พ้นทุกข์สุขน้อยก็ให้สุขมากสุขมากแล้วก็มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆรลบนนี้ถึงแด่สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณตลาดแสงก่อนนจักรวาลอนันตจักรวาล ในการมาพบรูปพบรูปพบในกำเนิดทั้งสี่ตัณหเดชะชลาพุช,ชะสังเสรชะและโอปะปติกะให้ได้มีส่วนแห่งบุญจเจริญธรรมเอาไว้อย่างดีแล้วมีทุกขมากก็ให้ทุกน้อยมีทุกน้อยก็ให้พ้นทุกมีสุขน้อยก็ให้สุขมาก มีสุขมากแล้งให้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆและสิ่งใดที่เป็นกุศลธรรมขอให้เราได้ทำได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ในทุกบุญที่เราได้ตั้งใจไว้ด้วยดีบุญทุกบุญให้เราทำได้สำเร็จเป็นอัศจรรย์จะไปชักชวนผู้มีบุญคนใดมาสร้างบารม,มีก็ให้มีวปจาศักศิสิทธ มีฤทธิ์มีเดชมีอนุภาพพูดจาชนะใจคนถุกอกถูกใจถูกปัทยมนุษย์บททุกคนใครได้ยินได้ฟังทำก็ให้เกิดกุศลศรัทธามาสร้างบารมีกับเราอธิธษฐานจิตกันไปให้ดี